เมื่อเกย์หนุ่มอาภัพรักที่อาศัยอยู่กับแม่เขาแค่สองคน จะต้องมาเพิ่มดีกรีความเหงาเข้าไปอีกเพราะว่าแม่ของเขาเริ่มที่จะออกไปนัดเดทกับหนุ่ม และเรื่องราวความรักของสองแม่ลูกนี้จะจบลงยังไง ไปติดตามกันได้ในสปอยหนังเรื่อง Dating My Mother ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลยแดนนี่หนุ่มโสดที่เพิ่งจะเรียนจบหมาดๆได้ใช้ชีวิตอยู่กับแม่ของเขาไปวันๆเลยไม่คิดจะหาแฟนเป็นตัวเป็นตนด้วยวัย ยี่สิบสาม ปีเขาอาศัยอยู่กับแม่สองคน หลังจากที่แดนนี่เรียนจบ high school เขาก็ได้แต่เที่ยวเตร่และใช้ชีวิตอยู่กับแม่ของเขาที่แคลิฟอร์เนีย อยู่มาหลายปีจนเพิ่งคิดได้ว่าตัวเองมีความฝัน อยากจะทำงานเป็นคนเขียนสคริปต์ในรายการทีวี แต่ไม่ว่าแดนนี่จะส่งเรซูเม่สมัครงานไปสักกี่ที่ ก็ดูเหมือนไม่มีวี่แววว่าที่ไหนจะตอบรับเขาเลย วันแล้ววันเล่าแดนนี่รู้สึกท้อแท้กับชะตาชีวิต และก็ต้องเกาะแม่แดกไปวันๆ แถมยังขี้เกียจยังไม่ค่อยช่วยแม่ทำความสะอาดบ้าน แถมยังตื่นสาย พอลุกจากที่นอนตื่นมาก็หาอะไรแดกเป็นอันดับแรก จนอีแม่เริ่มรู้สึกเอื่อมระอา แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นทั้งสองฝ่ายก็พยายามทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน นอกจากนี้แดนนี่ยังรู้สึกเหงาอยากจะมีใครสักคนเอามากๆ ต่อมาวันหนึ่งทั้งสองแม่ลูกก็เดินทางไปร่วมงานวันเกิดเพื่อนสนิทของแดนนี่ และพวกเขาก็มาถึงบ้านของธัญญา ธัญญาพอเห็นแดนนี่กับแม่มาถึงก็รีบเข้าไปต้อนรับอย่างดี ซึ่งน้องธัญญาเรียกได้ว่าเป็นลูกคุณหนู และบ้านรวยจัดงานวันเกิดทีก็ต้องเชิญเพื่อนฝูงมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก ซึ่งทำให้แดนนี่ได้เจอกับเพื่อนเก่าหลายต่อหลายคนที่ต่างก็มีงานดีๆทำ ทำให้แดนนี่ไม่ค่อยอยากจะคุยกับเพื่อนสักเท่าไหร่เพราะว่าเขาอายที่เขาเป็นคนตกงาน และในงานวันนี้ก็ทำให้เขาได้เจอกับคริสหนุ่มหล่อที่เป็นเพื่อนกันสมัยมัธยม ทั้งสองก็ได้คุยเรื่องเก่าๆและแชร์เรื่องงาน ซึ่งคริสเองก็ตกอยู่ในสถานะเดียวกับแดนนี่ ทั้งสองคนก็เลยเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดี จากนั้นแดนนี่ก็ได้ถามคริสว่าพอจะมีกัญชาให้ดูดบ้างไหม ซึ่งแดนนี่ก็นิยมสายเขียวมาตั้งแต่สมัยที่เขาอยู่แคลิฟอร์เนีย และแน่นอนไอ้คริสมันก็คอเดียวกัน จากนั้นทั้งสองก็ได้แอบไปสูบกัญชาในที่ลับตาคน พอได้ที่ทั้งสองก็ฮาแตกปาร์ตี้กันอย่างสนุกสุดเหวี่ยงกับเพื่อนๆ วันต่อมาขณะที่แดนนี่และแม่ของเขากำลังเดินออกกำลังกายและพาสุนัขไปเดินเล่น แม่ของเขาก็ได้บอกกับแดนนี่ว่าเธอเหงาและอยากจะลองออกเดทกับหนุ่มๆอีกครั้ง เพราะว่าตั้งแต่พ่อของแดนนี่นั้นตายไป เธอก็ไม่เปิดใจให้ใครอีกเลย จากนั้นทั้งสองแม่ลูกก็เดินเข้าไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ต และอีกเช่นเคยแดนนี่ก็ไม่มีเงิน เลยอ้อนขอแม่ให้ซื้อไวน์ให้เขาขวดหนึ่ง อีแม่ก็ใจดีก็เลยซื้อให้อีกตามเคย หลังจากกลับมาถึงบ้าน แม่ของแดนนี่ก็เอาแต่เล่นคอมพิวเตอร์ เพื่อเรียนรู้การใช้เว็บหาคู่ แม่ของแดนนี่ก็รู้สึกสนุกกับการเลือกหนุ่มๆมาก เพราะมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับเธอ สมัยอีแม่สาวๆก็ยังไม่มีอะไรแบบนี้ ในวันถัดมาหลังจากที่ไอแดนนี่ก็เอาแต่ขี้เกียจไปวันๆ เขาก็ได้ฮึดลุกขึ้นมาจะเขียนคอนเทนต์ แต่สุดท้ายแดนนี่ก็คิดไม่ออกว่าจะเขียนอะไร เพราะว่าดูเหมือนเขาจะขาดแรงบันดาลใจ และเรื่องที่ว่านั้นก็คือเรื่องความรัก แดนนี่ก็เลยเข้าไปในแอปหาคู่สำหรับชายรักชาย ปัดไปปัดมาก็ยังไม่เจอใครที่ถูกใจ แดนนี่ก็เลยมานั่งดูทีวีชิวๆพอแดนนี่ได้เห็นโฆษณาที่มีผู้ชายเซ็กซี่มีซิกแพคกล้ามใหญ่ๆมันก็ทำให้หนุ่มน้อยแดนนี่เกิดอารมณ์และก็พยายามจะช่วยตัวเองแต่แม่ของเขาก็กลับมาถึงบ้านพอดีทำให้แดนนี่นั้นเกือบเก็บหำไม่ทันพอแม่เห็นว่าแดนนี่นั่งดูทีวีอยู่ก็รู้ได้ทันทีว่าไอ้แดนนี่นั้นมันไม่ได้ทำงานเธอก็บ่นเขาต่างๆนานาว่าทำไมมึงขี้เกียจแบบนี้และก็บอกให้แดนนี่ไปหางานอย่างอื่นทำระหว่างรองานที่อยากได้แดนนี่ก็เลยตัดสินใจไปทำงานที่ห้องสมุดเป็นพนักงานต้อนรับที่เคาน์เตอร์และวันแรกที่แดนนี่ไปทำงานเขาก็รู้สึกว่าเบื่องานที่นี่มากๆควักมือถือขึ้นมาเล่นก็โดนอียายหัวหน้างานดุว่าห้ามใช้โทรศัพท์และในระหว่างที่แดนนี่กำลังเก็บหนังสือเข้าชั้นเขาก็ได้รับข้อความหนึ่งแดนนี่เปิดโทรศัพท์ขึ้นมาดูเขาก็เห็นภาพหำของผู้ชายที่ส่งมาในแอปหาคู่มันทั้งใหญ่ยาวจนแดนนี่ตกใจเผลอทำโทรศัพท์ตกพื้นและก็บังเอิญมากที่วันนี้คริสกำลังสัมภาษณ์งานผ่านวิดีโอคอลโดยอาศัยใช้ห้องส่วนตัวของห้องสมุดทำให้ทั้งสองได้มีโอกาสคุยกันอีกครั้งคริสก็บอกว่าตอนนี้เขาก็กำลังหางานทำอยู่เหมือนกันจากนั้นทั้งสองคนก็เลยแลกเบอร์โทรศัพท์กันซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้พ่อหนุ่มแดนนี่จะเริ่มแอบปิ๊งคริสเข้าให้แล้วพอแดนนี่เลิกงานกลับมาถึงบ้านก็ได้เห็นว่าแม่และลิซ่าเพื่อนของเธอกำลังช่วยกันเลือกหนุ่มในแอปหาคู่กันอย่างสนุกสนานราวกับว่าพวกเธอเป็นสาววัยทีนและแดนนี่ก็ได้สอนสเต็ปการแชทให้กับแม่และลิซ่าซึ่งดูเหมือนว่ามันก็จะให้ผลดีเลยทีเดียวเช้าวันรุ่งขึ้นแม่ของแดนนี่ก็ตื่นมาแต่งตัวสวยแต่เช้าเพื่อจะออกไปเที่ยวกับลิซ่าเพื่อนของเธอและแม่ก็ได้หันมาถามแดนนี่ว่าลูกจะทำอะไรวันนี้ซึ่งแดนนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูจะทำอะไรดีก็เลยได้แต่นั่งเล่นโยคะชิลๆตอนเย็นก็พาหมาไปเดินเล่นทั้งวันก็ทำอยู่แค่นั้นเย็นวันนั้นแม่ของแดนนี่ก็มีนัดเดทถึงแม้ว่าชุดที่เธอใส่ในสายตาแดนนี่มันจะเชยมากๆแต่เขาก็ยังอวยพรให้แม่ของเขานั้นสมหวังก่อนที่เธอจะเดินออกไปจากบ้านเธอก็บอกกับแดนนี่ว่าผู้ชายที่เธอจะไปเดทด้วยนั้นชื่อเชสเตอร์แพตติสันและร้านอาหารที่จะไปนั้นชื่อแบรนดาถ้าเกิดกูหายตัวไปก็ตามสืบจากตรงนั้นละกันเรียกได้ว่าแม่ของแดนนี่นั้นเดทอย่างมีสติมากๆในระหว่างที่แม่ของแดนนี่ไม่อยู่เขาก็เลยชวนคริสมาสูดกัญชาที่บ้านและก็พากันลงมาเล่นกับหมาซึ่งปกติแล้วไอ้แดนนี่มันก็จะแพ้ขนหมาแต่หนุ่มหล่ออยากลงไปเล่นยังไงกูก็ยอมและระหว่างที่สองคนกำลังนั่งคุยกันอยู่นั้นแม่ของแดนนี่ก็กลับมาถึงบ้านพอดีและเธอก็ได้เห็นซากกัญชาที่วางอยู่บนโต๊ะแดนนี่ก็โป๊แตกและแม่ของเขาก็รู้สึกไม่พอใจมากๆเพราะแดนนี่เคยสัญญาว่าจะเลิกสิ่งเสพติดไอ้หนุ่มคิดเห็นว่าสถานการณ์ไม่ค่อยจะดีก็เลยรีบเผ่นทันทีอีแม่ก็ต่อว่าแดนนี่ขนาดใหญ่แล้วก็ห้ามไม่ให้แดนนี่มานอนห้องเดียวกับเธอแต่ก่อนที่เธอจะเข้าไปนอนก็ได้บอกกับแดนนี่ว่าเดทวันนี้ไปได้สวยเลยทีเดียวแดนนี่ก็เลยกลับมานอนห้องนอนของตัวเองแต่นอนไม่หลับก็เลยเข้าไปแอบหาคู่ซะหน่อยแล้วก็ได้เจอกับชายหนุ่มกล้ามปูสุดเซ็กซี่ซึ่งเขาก็ได้ขอดูก้นของไอ้แดนนี่แดนนี่ก็ได้เล่นด้วยหลังจากที่ชายหนุ่มกล้ามปูสำเร็จความใคร่แล้วก็ออฟไลน์หายไปจากแดนนี่แดนนี่ก็เซ็งว่าเขามีค่าแค่นี้เหรอทำไมไม่เจอคนจริงใจสักทีวันต่อมาสองแม่ลูกก็พากันไปซื้อต้นไม้ ระหว่างที่เลือกซื้ออยู่นั้นแม่ก็เล่าเรื่องพ่อหนุ่มเชสเตอร์ไม่หยุดแถมขากลับแม่ก็ขอให้แดนนี่นั้นช่วยขับรถให้เพราะว่าเธอต้องการจะแชทกับพ่อหนุ่มเชสเตอร์ในตอนนี้ความรู้สึกห่วงก็กลายเป็นอิจฉาแม่ของเขาแทนหลังจากอยู่บ้านมานานแดนนี่ก็เกิดเบื่อก็เลยนัดธัญญาออกไปออกกำลังกายจากนั้นทั้งคู่ก็ไปต่อกันที่ผับในตัวเมืองแดนนี่คิดไว้แล้วว่าคืนนี้จะต้องได้เจอกับหนุ่มหล่อสักคนที่เป็นของเขาแต่สุดท้ายก็เจอเพียงแต่เกย์ที่ชวนเขาไปมีเซ็กหมู่แดนนี่มองไปทางไหนก็เจอแต่คนมีคู่เต็มไปหมดและนั่นก็ทำให้เขานั้นเศร้ามากๆจากนั้นแดนนี่ก็กลับมาถึงบ้านในตอนเช้าเขาก็ได้เจอกับเชสเตอร์แฟนใหม่ของแม่ซึ่งดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะเข้ากันได้ดีมากๆและนั่นก็ยิ่งทำให้แดนนี่รู้สึกอิจฉาแม่เข้าไปอีกจากนั้นแดนนี่ก็เลยตัดสินใจนัดเดทคนในแอปที่ร้านอาหารและแดนนี่ก็เตรียมตัวที่จะแต่งตัวหล่อตั้งแต่หัววันแต่สุดท้ายแดนนี่ก็โดนเบี้ยวนัดก็เลยยอมใจด้วยการไปดูหนังแก้เซ็งพอกลับมาถึงบ้านแดนนี่ก็เจอกับแม่ที่นั่งเศร้าอยู่คนเดียวเขาก็เลยถามไถ่ด้วยความเป็นห่วงแม่ก็บอกว่าตอนที่เธอนั่งดูหนังกับเชสเตอร์อยู่นั้นอยู่ดีๆเธอก็นึกถึงพ่อของแดนนี่และเธอก็เกิดรู้สึกผิดกับสามีเก่าที่ตายไปก็เลยไล่เชสเตอร์กลับบ้านพอคิดได้เธอก็มานั่งเสียใจที่ทำร้ายความรู้สึกของเชสเตอร์แดนนี่ก็เลยเข้าไปปลอบใจแม่ของเขาทั้งๆที่ตัวเขาเองก็ถูกทำร้ายความรู้สึกมาเหมือนกันแต่แดนนี่ก็แกล้งบอกกับแม่ของเขาว่าเดทของเขานั้นเป็นไปได้ด้วยดีวันต่อมาแดนนี่ก็เริ่มจริงจังกับการเขียนมากขึ้นแต่พอเขาใช้พลังสมองเยอะๆแดนนี่ก็รู้สึกอยากได้กัญชาก็เลยโทรหาไอ้คริสคริสก็เลยพาแดนนี่ไปซื้อกัญชาในวันนี้แดนนี่ก็ได้รับอีเมลแจ้งว่าเขาไม่ได้งานและนั่นก็ทำให้แดนนี่ต้องผิดหวังอีกครั้งเขาต้องกลับมาทำงานที่ห้องสมุดต่อตอนนั้นก็ได้มีชายหนุ่มรูปหล่อคนหนึ่งเดินเข้ามาคืนหนังสือมันก็ทำให้แดนนี่จินตนาการว่าได้อมหำของเขาอยู่ในรถและผู้ชายคนนั้นก็สารภาพรักกับเขาและก็ชวนไปอยู่ที่ แอล เอ ด้วยกันแต่พอรู้สึกตัวกลับมาสู่โลกแห่งความจริงแดนนี่ก็ปิ๊งไอเดียอยากจะย้ายไปหางานทำที่ แอล เอ เมื่อคิดได้อย่างนั้นแดนนี่ก็เลยโทรชวนคริสย้ายไปอยู่ที่ แอล เอ ด้วยกันแดนนี่รีบลาออกจากห้องสมุดและกลับไปเก็บของที่บ้านทันทีในขณะที่เก็บของแดนนี่ก็ดูดกัญชาไปด้วยแจ็คพอตก็แตกแม่ก็เดินเข้ามาเห็นพอดีแดนนี่เกือบจะเก็บซ่อนไว้ใต้ลิ้นชักแทบไม่ทันแม่ของเขาก็เดินเข้ามาเล่าเรื่องที่เชสเตอร์กับเธอนั้นคืนดีกันแล้วแดนนี่ได้ยินดังนั้นก็ดีใจกับเธอและก็ยังได้บอกว่าเขานั้นจะย้ายไปอยู่ แอล เอ กับคริสและจะขอยืมรถของแม่ไปจากนั้นแม่ของแดนนี่ก็แอบมาร้องไห้ในรถเพราะว่าเธอคงคิดถึงแดนนี่มากๆถ้าหากเขาต้องย้ายไปอยู่ที่ แอล เอ แต่เธอก็อยากจะให้แดนนี่ทำในสิ่งที่เขาอยากทำโดยที่ไม่ต้องห่วงเธอส่วนแดนนี่ก็ได้เอารูปอัลบั้มเก่ามาดูมันก็ทำให้เขารู้สึกถึงความรักของแม่ที่มีต่อเขาตอนนั้นเองลิซ่าก็ได้มากดกริ่งที่บ้านของแดนนี่เธอนั้นร้องไห้ฟูมฟายบอกว่าสามีของเธอนั้นนอกใจแม่ของแดนนี่ก็เข้าไปปลอบลิซ่าจากนั้นแดนนี่ก็ไปที่บ้านของคริสเพื่อวางแผนการเดินทางซึ่งพวกเขาก็ตื่นเต้นกับทริปนี้มากๆตอนนั้นก็มีกลุ่มเพื่อนๆของคริสมาที่บ้านซึ่งแต่ละคนก็หล่อๆแมนๆกันทั้งนั้นแดนนี่ก็พยายามแอ๊บแมนไม่ให้รู้ว่าเขานั้นเป็นเกย์ หลังจากที่เพื่อนๆของคริสนั้นกลับไปแล้วคริสก็ชวนแดนนี่ไปเล่นน้ำในสระทั้งสองคนก็ได้คุยกันอย่างสนุกสนานแต่ด้วยความที่ร่างกายของคริสนั้นได้เปียกน้ำความเซ็กซี่ของเขาก็เพิ่มขึ้นไปอีกร้อยเท่าในสายตาของแดนนี่เกย์หนุ่มอดใจไม่ไหวก็เลยไปจูบไอ้คริสคริสก็โมโหบอกว่า the fuck ทำอะไรอะ dude และคริสก็บอกว่าฉันคิดกับนายแค่เพื่อนเท่านั้นแหละแดนนี่ด้วยเหตุนี้ทำให้แผนการที่จะย้ายไป แอล เอ นั้นล่มไม่เป็นท่าคืนนั้นแดนนี่ก็เลยอกหักและเมาขับรถกลับมาบ้านระหว่างทางก็ได้เอารถไปชนมาอีกด้วยพอแดนนี่กลับมาถึงบ้านแม่ของเขาก็เล่าเรื่องของเชสเตอร์แฟนหนุ่มของเธอให้ฟังบอกว่าเชสเตอร์นั้นได้บอกรักเธอแดนนี่ก็ได้เตือนแม่ของเขาว่ามันอาจจะเร็วไปที่จะพูดคำว่ารักทั้งสองคนก็ได้ทะเลาะกันจนสุดท้ายแดนนี่ก็เผลอพูดทำร้ายจิตใจแม่ของเขาไปเพราะจริงๆแล้วแดนนี่ก็อิจฉาแม่ของเธอที่ได้เจอคนที่รักเธอจริงๆซึ่งแตกต่างจากแดนนี่ตอนนี้แถมเขายังรู้สึกว่าการที่เขาเป็นเกย์ทำให้เรื่องความรักของเขานั้นมันดูยากขึ้นไปอีกและตอนนั้นแม่ของเขาก็ได้เจอกัญชาในลิ้นชักของแดนนี่และนั่นก็ทำให้ทั้งสองยิ่งทะเลาะกันหนักขึ้นเช้าวันต่อมาแดนนี่ตื่นขึ้นและลงไปในครัวก็ได้เห็นโน้ตที่แม่ของเขาเขียนไว้แปะอยู่บนตู้เย็นว่าให้จ่ายค่าซ่อมรถตัวที่มึงไปชนมาจากนั้นแดนนี่ก็พาหมาออกไปเดินเล่นและก็ได้บังเอิญเจอกับลิซ่าลิซ่าก็ได้เล่าว่าตอนนี้เธอหย่าขาดกับสามีแล้วและเธอรู้สึกดีมากๆที่ได้เป็นคนโสดอีกครั้งแดนนี่ก็ได้เล่าเรื่องราวระหว่างเขากับคริสให้ฟังลิซ่าก็ให้กำลังใจแดนนี่และบอกว่าสู้ๆอย่าเพิ่งยอมแพ้อายุแค่ยี่สิบสามยังมีอะไรต้องทำอีกเยอะซึ่งหลังจากที่แดนนี่ได้คุยกับลิซ่าแล้วเขาก็ได้เปลี่ยนความคิดใหม่กลับไปทำความสะอาดจัดบ้านและทำอาหารจานโปรดเตรียมไว้ดินเนอร์รอแม่ของเขาพอแม่ของเขากลับมาก็ทั้งตกใจและก็ดีใจแดนนี่ก็ได้ขอโทษแม่เขาที่ทำตัวไม่ดีและทั้งสองคนก็ได้ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันเย็นนั้นเชสเตอร์ก็แวะมาทั้งสามคนก็เลยทานอาหารเย็นกันอย่างสนุกสนานสุดท้ายแดนนี่ก็ตัดสินใจที่จะอยู่กับแม่ของเขาและดูแลกันต่อไปเขากลับไปทำงานที่ห้องสมุดอีกครั้งแต่คราวนี้เขามีความสุขกับการทำงานมากขึ้นทุกวันนอกจากนี้แดนนี่ก็ยังไปลงเรียนการเขียนพัฒนาตัวเองเพิ่มเติมและนั่นก็ทำให้แดนนี่ได้เจอกับหนุ่มหล่อที่ชื่อว่าริชาร์ดเพื่อนร่วมชั้นทั้งสองคนก็ได้คุยกันถูกคอและก็ได้แลกเบอร์กันจากนั้นพวกเขาก็ได้ไปนัดเดทกันเย็นวันนั้นแดนนี่ก็ขอให้แม่ของเขาช่วยตัดผมให้กับเขาเพื่อเตรียมตัวไปเดทกับริชาร์ดแม่กับเชสเตอร์ก็ได้อวยพรให้แดนนี่นั้นโชคดีซึ่งตอนนี้แดนนี่ก็มีความสุขมากๆเพราะเดทของเขาในครั้งนี้ไม่โดนเทแถมยังไปได้สวยอีกและในคืนนั้นแดนนี่กับแม่ก็ได้นอนด้วยกันเหมือนเดิมแดนนี่ก็ได้หันไปบอกกับแม่ของเขาว่าอยู่แบบนี้แหละเขามีความสุขที่สุดเลยและหนังก็จบลงเป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Dating My Mother หนังแม่ลูกความสัมพันธ์ดูแล้วอบอุ่นหัวใจคนอยู่ใกล้กันอาจจะมีทะเลาะกันบ้างในบางครั้งแต่สุดท้ายก็ต้องปรับความเข้าใจกันและอยู่ร่วมกันต่อไปสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Dating My Mother ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปเพียง สี่จุดแปด คะแนนถ้าใครชอบหนังแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมติดตามแฟนเพจของ GU Channel ด้วยแล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีเด้อ